แต่ก็ไม่แน่นะเวลาเวลาผมทักจอยว่าจอยไม่แดงทีไรจอยจะแดงตามนั้นทุกทีเลยนะฝากไว้ให้คิด
อันนั้นจอยเป็น
จอยเกลียดไรเด่นว่ะมัน stream snipe ปะเนี่ย
ทีพีไม่อยู่
ไม่ไม่ผมไปพี่เล่นพี่เล่นมาบ้านผมโดยที่ไม่ได้นัดหมายพี่
ไม่ ที พี ออกบ้านครับมันเลยเลขขึ้นครับแสดงว่า ที พี ไม่อยู่บ้านครับ
ก็บอกว่าไปบ้านพี่มาไงชิบหาย
นี่คนนี้เลยเนี่ยหมันไส้อันดับสอง
ไปลุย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 
อ๋อ
แหมเสียดายถ้าพี่ไววางเทียนทันนะ
ตาทำแผนก็เคมาตั้งแต่ตอนต้น
ไอ้แต่ผมแต่ผมรู้ได้อย่างหนึ่งนะเล่นมาสามชั่วโมงจอจอยไม่ชื่อแดงเลยครับ
ได้แผนอะไร
เป็นแต่คนหลอนพี่จอยตอนนี้
นายก เออเป็นเดี๋ยวนึกว่าจะ
จะเป็นคนหลอนไหม
คือ จะบอกให้นะเล่นสามตาแรกจะบ้าไปแล้วสองอะ
แต่ก็ไม่แน่นะเวลาเวลาผมทักจอยว่าจอยไม่แดงทีไรจอยจะแดงตามนั้นทุกทีเลยนะฝากไว้ให้คิด
อันนั้นจอยเป็น
จอยเกลียดไรเด่นว่ะมัน stream snipe ปะเนี่ย โอ้กูเล่นมาสองชั่วโมงครึ่งกูเพิ่งชื่อแดงตาแรก If target play die at night or day roll อ๋ออันนี้เลือกได้ว่าจะป้ายหรืออันนี้ใช่ไหม ฆ่าเลยแล้วกันหมันไส้ อ่ะ ไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย
เฮ้ย อ้าว เทียนไปยิง
เอาแล้วเขาก็เล่นตัว
เอ้า
ใครวะ
เอง
อ๋อโซโซเลอร์ไงก็แบบเดาโลผิด
ก็เทียนเขาใช้สามารถอยู่ในบ้านไง
อ๋ออันนั้นคือเดาเขาเดาผิดครับผมเขาตายเอง
เดาโลผิด
ตะโกน
แล้วเมื่อคืนนี้น้องจอยไปไหนมาปะ
มีตำรวจเรียกให้มากระโดดตบหน้าบ้านอะ
แล้วทีเอ็มพีแม่ง
อะไรเฮ้ยพี่ใจเย็น
ตอกแตกตอกแตกเฉยๆไม่มีอะไร
ไอ้อยาก
อุ้ยทำไมไรเดนเลขมันขึ้นเรื่อยๆอะ
คน แต่ว่าพี่ ไม่แต่พี่เลยได้ผมอ่ะ
เออใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตาย
ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
จริงนะ
เครดิตเครดิตไม่ค่อยมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
อันนี้คือปลอดภัยเหรอ่ะ
เฮ้ยตายตายจริงเฮ้ยตายจริงโหวตพี่โหวต
อันนี้คือไปแล้วเหรอ
งั้นผมมีข้อผมมีข้อมูลครับ
วะ
ที เอ็ม พี ไม่อยู่บ้านเมื่อคืนนี้ครับผม
ผมก็ผมไปบ้านพี่เลยนี่มันอะไรที่ผาย
เอา
ตายจริงเหรอ
เหมือนมาทิ้งระเบิดไว้อะ
ไม่ไม่ผมไปพี่เลยเล่นพี่เลยเล่นมาบ้านผมโดยที่ไม่ได้นัดหมายพี่
ที เอ็ม พี ไม่อยู่ ไม่ ที เอ็ม พี ออกบ้านครับมันเลยเลขขึ้นครับแสดงว่า ที เอ็ม พี ไม่อยู่บ้านครับ
ก็บอกว่าไปบ้านพี่มาไงที่ผาย
ผมมีข้อมือฮะ
ข้อมูล
ผมไปส่องพี่ดาเรนมาฮะ ผมเห็น สีฟ้าแล้วก็สีเขียวขึ้นที่บ้านพี่ดาเรนครับผม
เฮ้ย
ยังอยู่ยังรอดยังรอด
เฮ้ยยังไม่ตายว่ะ
ไปบ้านไรเดนซ้ำไม่ได้แล้วนี่คนนี้เลยเนี่ยหมันไส้อันดับสอง
ผมต้องผมต้องไปบ้าน
อะไรกะอเล็ก
อะไรมึงพูดให้จบดิอย่ากักดิ
ลืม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 
จะว่าพี่วายอ่ะเป็นตำรวจเว้ยแล้วมาดักหน้าบ้านจอย ตายซะ ไอพี่คนเนี้ยชอบมาหาเรื่องต้องรีบฆ่า เฮ้ยมีคนตื่นสายอ้าวดาเลนด้วยเหรอ
มีคนตื่นสายหุยแค่สองคนเลยเหรอ
ฮะ
คือพี่เลยเล่นมาบ้านผมอีกแล้วเหรอพี่
สองคนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะว่าดาเลน
เอ้าเดี๋ยวทำไมไม่ขึ้น โดนขโมยโล
ดาเลนอ่ะตายเพราะตำรวจกูพูดแค่นี้แหละ
Oh my God.
ผมมันจะไปปกป้องดาเลนเพราะผมคิดว่าดาเลนน่าจะตาย wave นี้แต่ตำรวจแม่งเสือกมากั้นหน้าบ้านกูออกไม่ได้
<laughs> คือมึงจะบอกว่ามึงเป็น trapper
อันนี้อเล็กปลอดภัยครับอยู่บ้านครับเห็นเลขสองนั่นไหม
โอ้ยจะจะเอาใช่ไหมเราเนี่ย วอนที่ผ่านเลยใครก็ได้ที่ฮัลโหล
ไรเดน ไรเดนเขาต้องการอะไรวะ
ก็คือผมมามั่นใจพี่จะเล่นว่าเขามาบ้านผมจริงผมก็พูดไปเขา
สี่แล้วสี่แล้ว
มันขึ้นสีเลยเอ้ยมันมันขึ้นสีด้วยเหรอ
อะไรวะเนี่ย
บายบายอเล็ก
ผมบอกแล้วผมแค้นตลอดไปถ้ากูตาย
บอมเบอร์วะ
เอาเป็น tracker ด้วย
แฮกเกอร์
ไอ้คนดีไอ้คนดีออกไปแล้ว
เนี่ย เสียคนดีไปแล้วไอ้สัตว์ เสียคนดีไปแบบก็โง่เลย
มีไปป้ายสีไรเดน อ๋อมันเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ป่ะจะจะไปป้ายสีคนนี้ไว้ก่อน ไรเดนเขาบอกว่าตัวเองเป็นอะไรนะ อ๋อเป็นเอ้าติดแถบใครมาวางแถบวะ
ผมมันจะไปปกป้องดาเลนเพราะผมคิดว่าดาเลนน่าจะตาย wave นี้แต่ตำรวจแม่งเสือกมากั้นหน้าบ้านกูออกไม่ได้
<laughs> คือมึงจะบอกว่ามึงเป็น trapper โอเค
โดนโดนพ่วงไปด้วย
เอ้า
เอ้า
ทำไมตายอ่ะ
อะไรอะโลอะไรอะอ๋อโปรเบเกอร์
แล้วตายได้ไงอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วทำไมเขาถึงมีไอ้นั่นอ่ะ
อะ
ผมไม่รู้ว่าข้อมูลนี้เป็นจริงหรือเปล่านะครับแต่ผมไปส่องที่บ้านดับเบิลเคมาฮะผมเห็น
อ่ะ
role สีฟ้ากับสีเขียวในบ้านเคเคผม
สีสีฟ้ากูคือโลอะไร
สีฟ้าคือ bomber ส่วนสีเขียวคือตำรวจครับผม
สี โอเคชัดละ
ฉันว่าอะไรเค
ชัดละกูบ้า
<laughs>
กูว่ากูบ้าแน่นอน
เฮ้ยอย่าไปเชื่อมันมันอาจจะเก่งมากก็ได้จริงๆมันจะเป็น bomber ก็ได้
เอาจริงๆนะ
แล้วแลมตันทำไมถึงคิดว่า
เอ้า ไอเคเคจะว่าเป็น trapper ไอแรมมาพูดมั่วจะขอประทาสีคุณบอทก่อน หรือไม่ก็ถ้าแรมไม่พูดมั่วเคเคอ่ะเป็นคนบ้า เฮ้ทาสีสำเร็จด้วย เอ้าตายด้วย
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวนะคนคนที่น่าสงสัยตายครับ
ไม่ผมปิดไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าว
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
แล้วเป็น cleaner
cleaner
เอ้า
จะว่าไอเคเคอ่ะเป็นคนดีแต่เป็นคนบ้า
เคเค เป็นคนดีเป็นบ้าถูกต้องส่วนคนผมอ่ะ
เออ
เป็นคนดีซึ่งน่าจะเป็นคนดีล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมมองว่าไอ้เคเป็นคนบ้าครับผม
ดับเบิลเคช่วยช่วยบล็อกแลมตันให้หน่อย เฮ้ย อย่าโหวตฉัน
ผมโหวตเป็น พี เจ เค และคนต่อไปก็เป็นพี่จอยครับ
ไป ไปกูเชื่อแลมตันละ
เฮ้ยนี่ไง
เอ้
นี่
ย
เห็นไหม
นี่ไงสีฟ้าเหลือสีแดงอันเดียว
สีแดงคนเดียว
แต่ว่าเบนซ์น่ะแปะเทียนไว้ใคร
เออ เอ้าก็จบแล้วดิเดินไปฆ่าเคเคก็จบแล้วเนี่ยไม่ได้มัน easy จังอะ อ้าว อ๋อ โดนแปะเทียนไปสินะ ดีนะ กดข้ามไม่กดป้ายสี เพราะไอ้แรมไปไปสวรรค์ละ เคลาก่อนน้อง <laughs> อ้าว รอดคนเดียวเฉยเลย
ไอ้เจ้ย
อ้าว ตื่นเหลือคนเดียว
แล้วมันเป็นจริงไง
เนี่ยเป็นงี้ด้วยตลอด
แต่จริงๆด้วย
คือแรมแม่งสยองจัดโดนผีหลอกตาย
ไม่โดนผีหลอกตายแล้วกูเป็นคนสุดท้ายที่
เฮ้ย เบรเมอร์สุดยอดมาก
แล้วกูเป็นไรอ่ะ
ดีมากคลีนเนอร์
เฮ้ยแล้วทำไมกูตายไอ้โหลกูคุยคุยคนนี้เฮ้ย
ไอ้กูเป็น trapper จริงด้วยกูไม่ได้บ้านี่หว่า
ไม่ทำไมผมตายอ่ะเฮ้ยเลยคุยก่อนเฮ้ยกูตายได้ไง
โอ้โห
มึงอะไม่รู้
<laughs> พลังแห่งโทรโข่งไงล่ะนาย
เห็นว่ามีสี่ตุ่มก็กดไปห้าตุ่มเลย
ไม่รู้ตามไม่ทัน
ที่พูดคนบ้าอยู่คนบ้า
ยังติดโลคนบ้าอยู่ฮัลโหล
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ